สวัสดีครับ กระผมพันตำรวจโทชนันทร คำเกษตำแหน่งรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปะกงนะครับปัจจุบันนี้ช่วยราชการอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มารู้จักกับธุรกิจ Topup ทู Rich ตัวนี้เมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับขณะนั้นทำงานอยู่ที่โรงพักบางน้ำเปรี้ยว เมื่อได้รับการแนะนำว่าให้มาประหยัดค่าใช้จ่ายจากการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ จากเดิมเราเสียอยู่ประมาณเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับแล้วมาเสียเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโทรฟรีทุกค่ายเน็ตไม่อั้น ได้ยินแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วครับสมัครทันทีครับไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับหลังจากสมัครเสร็จให้คุณนายสุริวัลนะฮะแม่บ้านมาต่อนะฮะต่อด้านซ้ายลงไปมีเงินเข้ามาค่าแนะนำเข้ามา สามพัน บาทซึ่งเราก็งงเอ๊ะเงินมาจากไหนสามารถเบิกถอนกินใช้ได้เหมือนเงินในบัญชีธนาคารปกตินะครับหลังจากนั้นก็บอกญาตินะครับเริ่มต้นที่ญาติก่อนไม่กล้าไปบอกเพื่อนกลัวว่าจะเป็นธุรกิจที่ว่าแชร์ลูกโซ่หลอกลวงอะไรประมาณนั้นนะครับพอเพื่อนมาสมัครมีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ความสำเร็จก็เกิดครับคุณนายสุวรรณเดือนแรกได้ขึ้นตำแหน่ง Sapphire ทันทีเดือนที่สองผมขึ้นตำแหน่ง Jade เดือนที่สามผมขึ้นตำแหน่ง Ruby นะครับความสำเร็จตามมาเรื่อยๆรายได้ตอนนี้เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไม่ต่ำนะครับโดยที่ผมไม่ต้องขยับอะไรมากเลยครับเพราะว่าเครือข่ายเริ่มโตแล้วครับหนึ่งปีที่ผ่านมาเครือข่ายโตมากนะครับผลจากการบอกบุญธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ให้จริงๆครับผู้ให้ย่อมได้รับเสมอนะครับเมื่อเราไปบอกบุญกับเขานะฮะบอกธุรกิจดีๆให้เขาได้มีวิชาอาชีพตรงนี้เขาก็ไปขยายของเขาขยายออกไปเรื่อยๆสถานการณ์โควิดตอนนี้ไม่มีผลต่อธุรกิจนี้เลยฮะเพราะเราคุยกันทางโทรศัพท์ทางโซเชียลนะครับทุกวันนี้ผมแค่แนะนำแค่แนะนำผ่านโลกโซเชียลนะครับรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละแสนห้าแสนหกนะแสนหกหมื่นบาทนะครับซึ่งคุณนายก็ได้ประมาณเดือนละแสนนะฮะก็สองคนนะฮะสองคนเราประมาณเดือนละสองแสนห้าสองแสนหกนี้อยู่ได้สบายนะฮะในยุคนี้ยุคที่ว่าธุรกิจทุกอย่าง drop หมดนะฮะเจอแพลตฟอร์มดีๆที่เราสามารถทำเงินได้หลายวันห้ามเงินไหลเข้ามาไม่ได้แล้วคุณจะรู้ว่าอิสระของการใช้ชีวิตกินเล่นเที่ยวนะครับแล้วมีเงินไหลตามมาโดยไม่มีความกังวล รวมอยู่ที่บริษัทนี้ Topup ทู Rich แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะครับขอบคุณครับ